มาเกี่ยวข้าวครับวันนี้ ปีนี้เอารถเกี่ยวครับปีนี้ ไม่ไหวเหนื่อย ต้องเอารถเกี่ยว นี่ครับนาข้างๆเกี่ยวไปแล้ว นาข้างๆเกี่ยวเสร็จไปแล้ว นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งเจ้านี้ยังไม่ได้เกี่ยวเลย นี่ของผมโน่นครับลงไปสุดโน่นละ ไปโน่นไกลโน่นเดี๋ยว ผมจะลงไปปักเขตแดนให้เขาก่อนเพราะเจ้าของรถเขาไม่รู้ ปักเขตแดนถึงไหน นี่แหละครับ จะกระบวนโน่นละ นี่ข้าวล้ม ข้าวล้มดีจัด ข้าวดีจัดล้มเลย เออ เออ ตอนนี้ เอารถเกี่ยวครับมีแต่คนเอารถเกี่ยวรถเยอะอย่างนี้ปีนี้รถเยอะ ปีนี้รถเยอะเราสบายหน่อยปีนี้ ไม่แย่งรถกัน ข้าวก็ไม่ก่อย แต่ก่อนโอ้ รถไม่ค่อยมีก็รอคิว ก็จะมาถึงเราเข้าล่วงเข้าอะไร แต่นี่ รถเยอะปีนี้ก็เลย สบายหน่อย เดินลงไปเรื่อยๆแล้วครับ ยังไม่ถึงเขตแดนเลย อันนี้ก็ เกี่ยวหมดแล้วเขา สบาย เขาเอาแต่ โหทีพวกรถเยอะปีนี้สบายเลย ก็เพียงแค่ว่าเราบอกว่าแค่บอกว่าอยากเกี่ยวแค่นั้นแหละ สบายเลย นกลงหากินปลา ปีนี้ไม่มีปลาครับปีนี้ ไม่เหมือนปีปีที่แล้ว ปีที่แล้วพอเกี่ยวข้าวเสร็จโอ้ปลา ที่ก็ข้าวเริ่ม จะออกรวงนี่ปลาเยอะแยะ แต่ปีนี้เงียบไม่เห็นมีปลาเลย ขนาด น้องที่ผมมาเคยเอานี่นี่ตรงนี้ใต้ต้นนี้ แต่ตอนนั้นผมเอาโหเยอะเลย ได้เป็นคู่ แต่ปีนี้ไม่เห็นมีเลยนี่เงียบชิบ ไม่เห็นปลาบ้อนปลาอะไรเลยเงียบชิบเลย ฝน มาแต่ ฝนไม่ค่อยตกครับมัน มาก็ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก น้ำก็เลยไม่ลาดครับ ปลาก็เลยไม่ได้ขึ้นมา ยังไม่ถึงนะครับนี่กำลังเดินมา นกลงหากินปลา มีปลาที่ไหนมาให้นกกิน ดูสิครับตั้งแต่น้องนี้ก็โห ผมเอาปลาน้องนี้นิดเยอะเลย นี่ดูดิน้ำนิ่งไม่เห็น ดุกดุกดิกดิกจากโตเลย ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วแล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึงก็ ถึงหมดเขตแดนแล้ว แต่ตอนนี้ ยังมาไม่ถึงเลย อันนี้ก็อีกบ้านหนึ่งครับเนี่ย นี่บ้านหนองเหีย นี่ทางรถใหญ่ ไปโน่นแล้วครับไปนครพนมโน่นแหละ ให้นครพนมโน่นถ้าไปทางนี้ก็เข้าสกล ตรงนี้ก็ผีภาษาครับตรงนี้ผีภาษา ยังไม่ถึงครับ ก็ต้นน้องโน่นด้วย โน่นครับ น้องโน่นก็ต้องเกี่ยวแล้วก็นี้ด้วย รถเกี่ยวใครเอาแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เสร็จนี่ครับ ถึงเขตแดนแล้ว ไอ้ข้าวทำไมล้มใช่เนาะ ดูครับ จากนี่แหละครับ เขตแดนที่โป้นแล้วขึ้นไปโน่น มีเถียงอยู่โน่นครับ ถึงเถียงนั่นแหละ ปรับไปตรงไหนวะ ไปตรงนี้ดีกว่า นี่แหละครับ ปักเขตแดนไว้เขาจะได้รู้ คนขับรถเขาไม่รู้ทาง เขาให้เขารู้ ว่าถึงตรงนี้ ไปจากนี้ไปก็ไม่ใช่ครับ เนี่ย อันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะครับ เจ้าหนึ่ง ไม่ใช่ของผมครับ ของผมอยู่ตรงนี้ ไม่อยากเดินเท่าไรข้าวมันล้มดูดิ ข้าวล้มทับทามข้าวเขา เดี๋ยวเขาจะว่ามาเหยียบข้าวเขา เลย ครับ นี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ หนองก็โน่นแหละครับ หนองโน่น แดดครับแดด ครับตัวนี้ก็ตรงขึ้นไปเลยละ ตรงคันนี้ตรงติ้วขึ้นไปโน่นครับ เห็นรถเปล่ารถวิ่งอยู่โน่นไม่เห็นเราเนาะ อาจจะเห็นขาวๆนิดๆครับขาวๆนิดๆนั่นแหละ รถวิ่งนะ นั่นแหละเขตแดนครับ ลงมานี่ครับ แต่ปลาเราต้องพูดถึงเลยไม่มีแล้ว เมื่อเช้าผมเดินไปเที่ยวหนึ่งแล้วเนี่ยไปตรงนี้ เดินไปผมก็ล้มอยู่ตรงนี้ละ หญ้ามันเยอะ ให้คนมาเกี่ยวเขาก็ไม่มีใครมาเกี่ยว วัวควายเขาก็ขายทิ้งหมดแล้ว ไม่ค่อยมีใครเลี้ยง หญ้าก็เลยเยอะ ผมก็ไม่มีละไม่มีแรงจะมาตัดเหนื่อย เอ้ยถ้าทำนิดหน่อยนะก็ตอกแตกแตกผมก็ทำอยู่ ต้นมงต้นไม้อะไรนิดๆหน่อยๆแค่ผมมาทำแบบนี้ผมเหนื่อยผมไม่ไหว สู้ไม่ไหวแล้ว แก่แล้ว ข้าวล้มครับตรงนี้ข้าวล้มเป็นทาง ข้าวผมนี่แหละครับเนี่ย ล้ม หนองเนี่ย อะไรวะนะ ปลานี่จะมีนะตรงโน้นนะเพราะปีที่แล้วก็หนองนะผมไปเอาปลาเยอะเลย ปีนี้ก็น่าจะมีแต่ยังไม่ได้ลงไม่ได้เดินลงไปดูหรอก เดี๋ยวให้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวลงไปดู เท่านี้นะครับเดี๋ยว ผมจะเดินขึ้นไปหารถเขาก่อน เดี๋ยวมาปักป้ายเขาแล้ว เขาเห็นแล้วล่ะว่าอยู่ตรงนี้ ก็เดินขึ้นไปดูรถแล้วทีเดียว ตอนนี้นะครับสวัสดีครับ